ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะ แยะ มา เออ เหี้ย
เอาเลยนะครับทุกคนการผจญภัยในวันนี้นะก็คือการส่งขนมหวานและอาณาจักรแคนดี้สู่ทรัพยากรที่สำคัญในอาณาจักรนี้มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันก็คือสิ่งนี้นี่เอง ไฟเบอร์ไซรัปเดเมลซึ่งคนที่ต้องไปเอาคือได้พวกโจรชอบตอบ และก้าวกลับมาที่อาณาจักรแคนดี้ได้
เอออาณาจักรนี้ทำมาจากขนมมาเลยเหรอ ดูเหมือนเกี่ยวจังเลย
ใช่แล้วล่ะบโบมันเยอะมากเลย
ดูหน้า
อาโบพูดนะไม่ดีเลยแต่ว่าโอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเคไปซับเป็นพวกเรา
น่าตอนนี้กำลังเลิกอยู่
พวกท่านคงจะเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาสินะ เออ
ใช่ค่ะพระบาทพวกเราเท่มาก
ฉันก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับพวกคุณนะคะพวกคุณเจอกับพวกโจรคุณก็ใช้รถนี่ในการจัดการพวกมันได้เลย
วู้ทั้งใหญ่ทั้งยาว รถนั่นมันก็ดีแหละนะ โอ้โหเดี๋ยวฉันขับเองโอ้ทำไมเสียงแปลกๆจังเลยวะเฮ้ยแม่งรถนี่แม่งโคตรกากโอเคนายมาขับแทนฉันดิ
พวกเราเชื่อมั่นว่าท่านต้องทำมันได้เราเชื่อมั่นจากใจจริงโชคดีและจัดการกับโจรให้ได้
เอาแล้วนะทุกคนฟังฉันนะตอนนี้ฉันมีแผนอะไรบางอย่างที่จะจัดการพวกนั้นอย่างง่ายๆเลย ฉันจะใช้ปืนนี่ในการยิงพวกมันเอง
แจ็คแต่ว่าฉันว่ามันรุนแรงเกินไปนะเนี่ย
หุบปากของเธอซะแล้วก็ขับรถไปนั่นน่ะแล้วก็ขับไปดีๆซะเฮ้ยทอมมี่ไม่ต้องห่วงไปพวกเราจะต้องทำมันได้การผจญภัยครั้งนี้อาจจะสวัสดีครับสวยๆกับหมาลอยได้ แจ็ค เอ้ยโอ้ เอ้ย เอาละทอมมี่จับไว้ดีๆนะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรบางอย่าง แจ็ค ฉันจำได้ว่าถ้าที่นี่มันมีปืน RPG อยู่นะ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยทอมมี่รับดีไป ฉันเจอมาแล้วเอาละทอมมี่จับไว้ดีๆนะเดี๋ยวฉันจะข้ามเธอไปเอง
แจ็คนี่ล้อกันเล่นใช่ไหม
ว้าวโอ้ว้าวเฮ้ยตอนนี้ฉันจะข้ามเป็นยังไงเนี่ยทอมมี่เอ้ย โอ้ ใช่แล้วเฮ้ยขับไปตามมาเลย
แต่เขามีระบบการสั่น
เราก็มีเหมือนกันน่ะไม่ต้องห่วงน่ะขับไปซะ เดี๋ยวไปฉันคนเดียวนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่หัวเลยเธอช่วยพูดอีกทีหน่อยได้ไหมพอดีว่ามันติดหัวฉันมากเลย เฮ้ย อยากรู้ไหมข้าเธอตำมันอ่ะ
อะไรนะ
จะไปเชื่อเขานะ เขามันโคตร ฟังฉันหน้าไปตำมันเลยถ้าเธอไม่ตำนั้นแล้วก็ฉันก็จะบอกความลับกับใครบางคนนะ ว้าว
ว้าวว้าวอะไรขึ้นเนี่ย
สิ่งนี้คือเธอผิดเต็มๆเลย เงียบไปเลย ตอนนี้เราก็ติดอยู่ในทะเลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้
โอ้นั่นตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่ นี่มันของหวานสินะ ไม่ได้กินมานานมากแล้ว โอ้ขอชิมสักคำหนึ่งมันก็คงจะไม่เป็นไรหรอกนะ น่ากินจังเลยนะนี่มันของหวานเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นนะ พวกเราไม่ใช่ของกินนะเว้ย
โอ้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 ไม่ใช่ของกินเหรอเฮ้ยฉันไม่กินสิ่งที่ไม่ใช่ของกินหรอกนะพ่อแม่ฉันสอนมาเอ้ยอยากกินของหวานเว้ย
นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ดึกๆขาวๆน่ะ โอ้ นายอยากกินของหวานสินะ
ใช่แล้ว ฉันอยากกินของหวานมากๆไม่ได้กินมานานแล้วด้วยอยากกินมากๆเลย แต่ฉันคงจะกินมากเกินไปจนฉันถูกขับไล่มาจากที่เนี่ยอาณาจักรนะ <laughs> โอ้ยบอก <laughs> ซึ่งใช่มันค่อนข้างที่จะแย่มากเลย ฉันอยากกินของหวานมากเลย
เอาใจเย็นนะเฮ้ยมองหัวฉัน หัวฉันไม่ใช่ขนมนะเว้ย
โอ้อย่างงั้นเหรอขอโทษด้วยนะ <laughs> นายว่านายอยากกินขนมใช่ไหม
เฮ้ยอย่าไปฟังเขานะเขาพูดโกหกแล้วไงถ้าเธออยากให้เรารอดออกไปจากที่นี่มันก็ไม่มีทางเลือกหรอกนะเฮ้ยบ้าจริง
เฮ้ย
ฮะอ๋อใช่แล้วถ้านายอยากจะกินขนมเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองแล้วนายต้องช่วยพวกเรา
โอ้ขนมเนี่ยโอ้ฉันอยากกินไม่ได้กินมานานแล้วฉันอยากกินตอนนี้เลยก็ได้
ถ้านายมีกุญแจเหรอนะ <laughs> โอเค ก่อนอื่น เห็นนี่ไหมนี่แหละกุญแจฉันสามารถไขไปได้ฮะกุญแจไม่ได้อยู่กับฉันเหรอโอ้ไม่แจ็คนายไปตอนไหนเนี่ยโอ้ปากของเธอน่ะเอาใส่ตรงนี้ไว้
โอ้นั่นมันกุญแจนี่นะฉันก็เคยมีเหมือนกันนะเอาละฉันตกลงฉันจะช่วยพวกนายเองขึ้นไปจากเขานี่
เงียบไปเลยแต่ก่อนอื่น
ช่วยพวกเราจับโจรหน่อยได้ไหมพอดีว่าพวกเราต้องทำภารกิจไปด้วยอะ
เอ๊ะอ้าวบอสอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ไม่นะทอมมี่เขาหายไปฉันยังไม่ตาย แต่ว่าฉันว่าเราน่าจะหนีไปได้นะ ใช่ฉันมีสมองและฉันต้องใช้อะไรบางอย่างเฮ้ยมันน่าเบื่อจังเลยคิดเราจะตื่นเต้นมากกว่านี้
เออ แล้วอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
ฉันคิดว่ามันควรจะมีการต่อสู้ที่ดีมากกว่านี้ แต่การผจญภัยครั้งนี้มันน่าเบื่อมากๆเลย
เออ
แต่บางทีมันก็สอนบทเรียนให้เราได้รู้นะว่าพวกเราสามารถจับโจรได้ด้วยขนม หัวหน้าของพวกเรามันอยู่กับตัวตลกนี่นะแล้วทำไมเขาจะใช่แล้วตอนนั้นเขาจะกลับมาวะเนี่ย เศร้าจังเลยใช่แล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็กลับมาน่ะ ใช่แหละใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรวะโอ้น่าเลยวะ
เฮ้ยเอามานี่ นี่พวกนายมีรถสองคันเหรอวะมันแปลกๆไม่พวกเรามีแค่รถคันเดียวนะไม่ได้มีสองคันหรอกนะ ฮะ ฮะ เออ บอกแล้วไงว่าอย่าแบบ เออโอ้ยเออ เออเฮ้ยนั่นมันอะไรวะเนี่ยทอมมี่เธอยังไม่ตายเธอกลับมาแล้วใช่แล้วฉันก็พาใครบางคนมาด้วยแล้วฉันว่าอยากจะ โอ้ยบอสไม่ตายบอสทำได้ไงเนี่ยใช่ฉันเท่มากใช่ไหมฉันคิดถึงพวกนายมาก อะไรวะ ไปละ เปเปอร์ไซรัป อันนี้มันของแท้ของจริงของแท้ใช่เปเปอร์ไซรัปมันมี2คัน ฉันว่าเราน่าจะแบ่งกันได้แล้วอีกอันนึงเก็บไว้ให้กับอาณาจักรแคนดี้ได้แล้วนะ ใช่แล้วโอเค นั่นก็พวกนายก็ไปเลยเฮ้ย มันไม่มีเลือดมันไม่มี นายเป็นอะไรเหรอฉันไม่รู้นะว่านายเป็นอะไรแต่บางทีการผจญภัยข้างหน้าอาจจะมีก็ได้ <laughs> เธอไม่รู้หรอก ขอบคุณที่จัดการพวกโจรชิงมันมาได้เราขอบคุณจริงๆพวกท่านคือฮีโร่ของพวกเราใช่เอ้ยใช่น่าเบื่อชะมัดเลย เอาละจงกลับโลกของพวกท่านซะและก็อย่าลืมกลับมาแวะเวียนอาณาจักรเราใหม่นะใช่ใช่แล้วใช่ โอเค เฮ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะลืมล็อกกุญแจแล้วนะ <laughs> แจ็คนี่นายทำอะไรของนายวะเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเหรอโอ้นั่นอะไรเอาจริงดิ
ฮ่าฮ่าแล้วไปเจอกันนะ bye bye
นี่คงจะเป็นโรงละครสินะสงสัยว่าเดี๋ยวเขาปรับตัวได้เองนะ
ให้ดูไหมว่าจะมี ABC เข้ามาในเดี๋ยวเราหายไปแล้วบายบาย
ฮะอะไรวะ อะไรวะทำไม <laughs> เพื่อนกัน <laughs> อะไรวะ เผื่อใครอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ลงละครดิจิตอล EP 2มันลงแล้วนะครับมันมีซับไทยด้วยแต่ ผมอยากจะพากมันเพื่อเอามาลง YouTube เพื่อคอนเทนต์